สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัล 15291 ค่ะ และเลขเด่นของเราเลข 5 มาทำงานข้างบนรวมถึงเลขจับคู่ 52 ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลัก 10 ล่างได้แก่เลข 9 บวกด้วยเลข 5 ตามสูตร 9 บวก 5 ได้ 14 เราจะเอาเลข 4 ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 นับเพิ่มอีก 1 แต้มนั่นก็คือเลข 5 นะคะ เอาละค่ะ 4 กับ 5 ได้เหมือนกันกับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่าและแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้ เพื่อที่จะเลือกนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ ได้แก่เลขแทนแทนแทน ชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีก 1 ชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ 2 ตัวมา 1 ตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน เฮงๆ โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ